สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา ลงปลูกดอกทานตะวันนะคะ ช่องตามสบายใจฉัน ฝากกดไลค์กด ถูกใจด้วยนะคะ เราจะเอานำเม็ดที่เรา ไปแช่น้ำไว้นะคะ ประมาณ ห้า วันนะคะ มีรากงอกเข้ามาเนี่ยค่ะ เราก็จะเอามาลงปลูกนะคะ ในกระถาง นะคะ ดินที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็จะใส่ใส่ขุยใส่มะพร้าว เปลือกมะพร้าวนะคะ แล้วก็มีขี้งัวผสมนะคะ ทีนี้เราก็จะเริ่มเอารากเนี่ยค่ะไปปักนะคะ ทีละเม็ดค่ะ เนี่ยค่ะ เอา เอารากเนี่ยค่ะ ลงไป ลงไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทีละเม็ดนะคะ เนี่ยค่ะ ทีละเม็ดนะคะ อ่า เอารากลงไปเลยค่ะ รากมันงอกขึ้นมายาวแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ปักไปเรื่อยๆนะคะ ทีละเม็ด ทีละเม็ดค่ะ นะคะ รากจะ ใช้เวลาแช่น้ำไว้เนี่ยค่ะ ประมาณ ห้าถึงหก วันนะคะ ก็จะมีรากงอกมา แล้วก็นำมาปักในกระถางนะคะ จะขึ้นง่ายนะคะ เอาเอารากฝังลงไปนะคะ พัน พันดอกทานตะวันนี่ก็ซื้อมาจากตัวร้านที่ขายการเกษตรนะคะ จะเป็นของบริษัทเจียไต นะคะ ก็จะซองละยี่สิบห้าบาท นะคะ แล้วก็มาปักนะคะ วนๆให้รอบกระถางนะคะ ลืมนับเมล็ดนะคะ ว่ามีกี่เม็ดนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า จะขึ้นเป็น ต้นเนี่ย ต้นอ่อนเนี่ยใช้เวลากี่วันนะคะ หลังจากที่เราเอาปักลงกระถางแล้วนะคะ ค่ะฝากติดตามนะคะแล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ถ้ามีคลิปดีๆ ช่องตามสบายใจฉันก็จะนำมาเสนอให้อีกทีนะคะ ขอบคุณค่ะ